ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนน้ำซึมวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 6 ตั้งอยู่เลขที่ 70 หมู่ที่ 7 ถนนอุดรนายูง ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ 41210 โทรศัพท์ 042-132-285 คณะผู้บริหารโรงเรียนน้ำซึมวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 6 นายอัมพร นนทพันธ์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายทวี ตันนารัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ว่าที่ร้อยเอกวิทยาเครือทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ข้อมูลบุคลากร ผู้บริหารจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 17 คน ผู้ช่วยครูจำนวน 11 คน เจ้าหน้าที่สนับสนุนการสอนจำนวน 3 คน พนักงานจ้างเหมาจำนวน 2 คน วิทยากรพิเศษจำนวน 1 คน นักการภารโรงแม่บ้านจำนวน 4 คน และพนักงานรักษาความปลอดภัยจำนวน 1 คน รวมทั้งหมดจำนวน 41 คน ข้อมูลนักเรียน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 74 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 84 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 80 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 68 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 45 คน และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 46 คน แบ่งเป็นนักเรียนชายจำนวน 198 คน นักเรียนหญิงจำนวน 199 คน รวมนักเรียนทั้งหมดจำนวน 397 คน โรงเรียนน้ำซึมวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 6 เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 เป็นโรงเรียนที่สร้างโอกาสทางการศึกษา ภายใต้การพัฒนาสู่คุณภาพอย่างแท้จริง มีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย โรงเรียนน้ำซึมวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 6 มีการจัดการอาคารสถานที่ทั้งหมด 5 อาคาร ประกอบไปด้วย อาคารอเนกประสงค์ โรงอาหาร ห้องสมุดมีชีวิต ห้องศูนย์พัฒนาศักยภาพผู้เรียน ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องศูนย์ดิจิทัลชุมชน และห้องปฏิบัติการภาษาอังกฤษ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้นักเรียนเข้าสู่การศึกษาอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง ส่งเสริมทักษะด้านกีฬา ด้านงานฝีมือ และด้านดนตรี ทำให้นักเรียนได้มีเวทีในการแสดงออก สร้างเสริมทักษะ ด้านภาษา โดยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาความเป็นผู้นำ ให้นักเรียนกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ในด้านสวัสดิการฟรีสำหรับนักเรียน โรงเรียนมีบริการอาหารกลางวัน อุปกรณ์การเรียน ชุดนักเรียน และเครื่องแต่งกายสำหรับนักเรียน บริการรถรับส่ง ไปกลับ
นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ปี 2568 ซึ่งเป็นทุนเรียนฟรีในระดับอุดมศึกษา ได้แก่ นายพิพัฒนพงษ์นนทภา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ นายธนพลปุราโส มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี คณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพลศึกษา นางสาวขวัญชรีพรอ่อนสาลี สถาบันพระบรมราชชนก วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดสุพรรณบุรี คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ สาขาวิชาช่างทันตกรรม นางสาวกนกวรรณ มลัย สถาบันพระบรมราชชนก วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรขอนแก่น คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม นางสาวศิรานีชาวดอน สถาบันพระบรมราชชนก วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรขอนแก่น คณะสาธารณสุขศาสตร์ และสหเวชศาสตร์ สาขาวิชาเทคนิคเภสัชกรรม
แบ่งโครงสร้างบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้ดำเนินโครงการตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ได้แก่ โครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนน้ำซึมวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 6 เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิดส่งเสริมความสามารถที่หลากหลายด้านคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ภายใต้การบริหารงานของนายสราวุธ เพชรพนมพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน บรรลุวิสัยทัศน์ อบจ.ทันสมัย ใส่ใจทุกมิติ พัฒนาอย่างยั่งยืน